ตัวบักกันนะคะ
ทำไมกูต้องรอมันกูไม่ได้กลัวมันเนาะ
ไหน
กูกำลังจะเอาพวกกากากออกแก๊งเลยเฮีย ขอโดดพี่ชาย กูเอาตึงๆให้เลย กูได้มั้ย
ไหนอะมีอะไรมา
ครับ
ไม่เขาเอาสลับแทนเอาสลับแทนรองไง
ครับ
ว่าใช่เนาะลูกผมมันไป ไอต่างจังหวัด
ไอ้ไอ้หน้ากากเหลืองแสงได้
ไอ้เหี้ยไหนเล่นไม่เก่งนะกูบอกเลย
อะไรนะ
กูจะเปลี่ยนชื่อแก๊งแล้วนะมึงเตรียมมึงเตรียมกระเด็นกันนะไอ้เหี้ย คนไหนเล่นกากอะเตรียมตัวว่ะ
ผมครับ
พี่มาตลอด
ไม่ต้องส่งรูปไม่ต้องส่งรูปเหมือนพี่อัพเลย
งงพูดที่อะไรวะ
ต้องเช็คชื่อแอร์ไงพี่พี่มาตลอดเหมือนพี่อัพ
RK สู้ไม่สู้
มาทุกวัน
ไม่ได้เช็คเลย
RK สู้ไม่สู้
ถ่ายดอกลูกนะพี่เมื่อวานอ่ะพี่
ชูมือขึ้นมา
เลยเอาเขาแก๊งเลย
ลาไหม
ชูมือขึ้นมา
ลาก็ลาแล้วในใน
RK มึงชูมือขึ้นมา
บอกแล้ว
ไม่มีนะพี่
เอาเดรวม
บอกไปแล้ว
มึงสู้ไม่สู้ RK
ดีเนี่ยนี่เนี่ย
กลุ่มห้าได้ป่ะพี่กลุ่มห้ากลุ่มห้าได้ป่ะ
ได้ต้องผม
เอ้ยเช็คชื่อกับเช็คในในข้างนอกไม่ต้องไม่ต้องพี่
RK มึงไหวไม่ไหว มึงพร้อมแลกแล้วหรือยัง
เออกดได้เมื่อกี้เห็นเห็นเพลงกดอยู่เมื่อกี้นะกดได้ เออเห็นมันกดอยู่เมื่อกี้เนี่ย
วันนี้ พวกมึงรอพร้อมแลกแล้วหรือยัง มึงพร้อมที่จะไปพร้อมกูหรือยัง ไปเอามันลงนรกไปพร้อมกันแลกๆกันไป เราจะลากมันลงนรกไปพร้อมกับพวกเรา RK ชูมือขึ้นมา แลกกันไป วู้ฮู้ ยังไม่หยุดอีกอ้าว ไอสัตว์ กูสาแบบปลุกใจ มึงพูดอย่างนี้ได้ไงวะไอสัตว์ ฮะแม่ทัพมันก็ต้องปลุกใจแบบนี้เปล่าวะ ไอชิบหาย แม่ทัพเขาก็ต้องเปล่งประกาศเสียงตัวเองออกมาเขาก็ต้องปลุกใจ กูผิดอะไรเนี่ย มึงจะให้แม่ทัพนั่งเงียบๆหรอ ระดับแม่ทัพไอ้เหี้ยมันก็ต้องปลุกใจถูกแล้ว ปลุกลูกน้องดีกว่า วันนี้ กูพา วันนี้ให้เล่นไม่เข้าตากูมึงเตรียมตัวกระเด็นออกจากแก๊งแค่นั้นแน่ อ่ะรวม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 กลุ่มห้ากลุ่มห้าครบไหม
ฮัลโหลอะไรเส้นอยู่
ขาดคนเดียวเหรอ
เดี๋ยวพี่ต้อมทีมหน่อยเดี๋ยว
เนี่ยลง
เช็คตัวบักกูดิ เอากลุ่มห้ากลุ่มห้า
เช็คยัง
ต้อมต่อยังไงเดี๋ยว
เช็คแล้วเช็คแล้ว
ฟังกูครบไหม ขาดห้าคนเจริญ
เปล่า
ขาดใครอ่ะ
มันไปไหนวะไอ้เฮียยะมึงตามมันมาสิ ขาดใครอีกอีกห้าคนน่ะวันนี้มึงจะเล่นลี่ไหมเนี่ยเดือดเดือดเนี่ยมึงเอากันเปล่า อุปโซ่ในคอพวกมึงมึงไม่ต้องกลัวเฮียอะไรทั้งนั้นแต่วันนี้มึงต้องครบสามสิบมีเฮียอะไรเดี๋ยวกูจัดการเองว่ะ กูแม่ทัพของจริง กูเอง ไอคนดูมึงไม่ต้องสะอึกมาอยู่ข้างกู กูคนเดียวก็เหลือละ ไม่ต้องมา จะเฮียจะหมัดจะควยจะควยจะเหล็กอะไรก็มาเถอะ กูเองจังหวะเนี้ยไม่ต้องมีใครมาเอี่ยว กูคนเดียว กูต่อกูกูขอหนึ่งคนต่อหนึ่งหมื่นคนน่ะเอากูไม่ลงหรอก กูจัดให้
ตอนนี้ตอนนี้มียี่สิบห้าใช่ไหมที่
ใครเปิดกูแรปโปไอสัตว์
PIRIYA ยี่สิบเจ็ด แล้วก็ใครอีก ใครไม่อยู่
เมื่อกี้ใครเปิดอะไรอ่ะ กูจะแจ้งใบแดงมึงนะไอสัตว์
ไอครับไอ
กูจะแจ้งใบแดงมึงนะ
ไม่พี่
ล้อหลอกกูนะ
ไอครับ
กูแจ้งหมดชนรถกูกูก็แจ้งวันเนี้ยทำไม รถมาโดนกูนิดเดียวกูเก็บหลักฐานไว้เลยอ่ะหลังรีกูเอาแม่งลืมๆอ่ะแค่นั้นแหละ รถชนกูกูก็แจ้งเดินเดินเหยียบเงากูกูก็แจ้งกูแจ้งหมดอ่ะ ทำไมก็กูอยากก็กูอยากปะทะทำไม ก็กูอยากด่ามา ก็กูชอบกินมาม่าทำไมอ่ะ กูได้หมด
พี่อยู่ตรงไหนกันนะ
เฮ้ยฮัลโหลมึงจะไหว LK ไหมเนี่ย LK มาเต็มนะเว้ยวันเนี้ยไอ้เหี้ยมึงมึงต้องไหวนะเว้ยเหี้ย LK มาเต็มนะเว้ยมึงเล่นกันดีๆนะ
ครับพี่
ไอเนสอยู่ไหมไอเนสอยู่ไหม ไอเนสอยู่ไหม ไอเนสอยู่ไหม
เลขสอง
เออนะไอ้บางยี่แปด
PIRIYA ตาม PIRIYA
ผมโทรแล้วพี่มันไม่รับอ่ะ
สองสี่อะไรนะเส้น ไปเส้นสองสี่เจ็ดหกเดี๋ยวเอาให้ในตู้
ขาดหนึ่งคนนะใครวะ
พี่จาพี่จาขอบอยู่ไหนอะ
ไอจามายัง
ยี่สิบเก้า จา
จา แสดงว่าจาแพ้เนี่ยครบรอบสามสิบ เอ้ามึงอยู่ไหนอ่ะ
เนี่ยหัวเหลืองๆเนี่ย
อุ้ยไอ้เฮียรุ่นใหญ่มาหากูอีกแล้ว
บางวันนับแล้วขาดคนหนึ่ง
รุ่นใหญ่รุ่นใหญ่รุ่นใหญ่เฮ้ยรุ่นใหญ่เดินตามหากูรุ่นใหญ่เดินตามหากู
เพื่อนใครอ่ะ
รุ่นใหญ่มาเดินตามหากูอยู่ รุ่นใหญ่มารุ่นใหญ่มา รุ่นใหญ่เดินตามหากูอยู่แหละ กูกลัว กลัว
ฮัลโหลพี่
อ่ะครับบ๊อบ ได้ได้สูตรแล้วครับเดี๋ยวเดี๋ยวรอลงนะหลังรีลงเลยครับเนี่ย ได้ได้แล้วครับได้สูตรแล้วครับบ๊อบน้องพี่
ผมคิดว่าพี่จะเข้าใจในสิ่งที่ผมพูดนะครับ
อ่าเข้าใจ
ตั้งแต่หลัง airdrop เมื่อกี้แล้วครับพี่
เข้าเข้าใจอะไรอ่ะบ๊อบ
พี่ทำไม่ได้หรอครับ
ก็
สิ่งที่เราตกลงกัน
ก็พี่เร่งสุดๆแล้วบ๊อบพี่พยายามสุดๆแล้วให้ให้ทุกคนเนี่ยออกแบบ create มาแต่รอบแรกเนี่ย ไอ้ชักมันไม่พอใจมันมันบอกไม่ไม่ผ่านไม่ขังอะไรเงี้ยพี่ก็เลยต้องไปเปลี่ยนบ๊อบพี่ไปเปลี่ยนปุ๊บเนี่ยตอนเนี้ย
หลังเที่ยงคืนนะ รู้เรื่องไหมเนี่ย
ครับพี่ชักพี่ แต่แต่ตอนเนี้ยคือผมกำลังเร่งทำอยู่พี่
รอตรงไหนมีใครข้องใจกูใบสัตว์
ไม่มีครับพี่ไม่มีครับพี่ไม่มี
บอสครับเมื่อกี้เมื่อกี้ผม
หลังรีนะเฮีย
ได้ได้ครับ
ทำเสียงหมูใส่ผมอะ
เอ้ยโอ้ยมันมันมันคุยเล่นกันมันคุยมันคุยเล่นกันครับมันคุยเล่นกันครับพี่ชักพี่ใจเย็นๆพี่พี่ชักใจเย็นพี่ตอนนี้พวกผมก็โดนไดมอนด์เฮดเรียกไปอูด้งแล้วเนี่ยผมผมพวกผมจะโดนตีนอยู่แล้วพี่ผมก็เร่งทำสูตรให้พี่ผมจะโดนหลายทางเลยพี่ชักปล่อยผมไปเถอะพี่
ไม่แล้วคือแก๊งพี่มาล้อหลอกผมอะคืออะไรเสียงหมูอะ
ขอขอโทษครับขอโทษครับพี่ ขอขอโทษครับพี่ชัก
จบหลัง airdrop เอามันมากราบตีนผมด้วยครับพี่
บ๊อบน้องพี่บ๊อบ
โอเคไหม
พี่พี่ขอโทษแทนน้องๆด้วย
ถอยมาเดี๋ยวก็ชื่อแม่แนน
ขอโทษขอโทษน้องๆพี่แทนแทนน้องๆพี่ด้วยด้วยนะ
พี่เป็นเหี้ยเลยเนี่ยโคตรหลุดเลยสัตว์เอ้ย
เขาจะกระทืบพี่
มันไม่ได้เก่งเฮียหรอกไอ้ควยอะแก๊งกัดแก๊งปลายแถวไอ้เฮียเอามันว่ะ
อยู่อ่ะไป
กูก็แกล้งไปงั้นแหละไอ้เฮียมันไม่ได้ตึง
เห็นพี่ผมติ่มจะจิ้มมาเฉย
เราครบสามสิบป่ะพี่
กูกูแกล้งให้มันหยอกล้อไปงั้นนะไอ้เหี้ยเจอกูเนาะ
แล้วไม่กี่คนอ่ะพี่
ขาดระยะคนเดียวนะพี่ขาดระยะ
ตอนนี้ไม่กี่คนพี่
ระวังจะเสียน้ำตาในวันที่พี่ตีเอาจริงเว้ย
รอรอกูส่งให้
เออเออ
สวยจะได้เช็คแอร์ดรอป
ขาดกี่คนอ่ะ
ขาดระยะคนเดียว
คนเดียว
โทรไปไม่รับน่าจะหลับแล้วมั้ง
มันอินดี้เฮียอะไรมันอ่ะไอ้เฮีย มึงเรียกมันมามึงเรียกมันมาบ้าดิมันอยากเล่นตอรี่นี้ไม่ใช่หรอ
ยาวจัดเลยนะเว้ยโทรอยู่เนี่ยเนี่ย
เฮ้ยแต่แต่พี่ยาเขาชอบมาพวกเย็นเย็นเที่ยงบ่ายๆพี่เช้าเช้าชอบ
มันมันอยู่ยาวไอ้เหี้ยเวลามันอยู่ทีนึงอะ
ไอ้ดิลี่คนเรามีเท่าไหร่เดี๋ยวตอนเนี้ย
เปิดโอเค
สามสิบเต็มตอนนี้
ไอ้สัตว์
พี่ขึ้นให้พี่ขึ้นให้พี่พี่จ๊อบ
นับคนครับนับคนอยู่
แป๊บนึงแป๊บนึง
เกินครับเกิน
แล้ว
โอเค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 
เราวิ่งชนกันใหม่ครับสักครู่นึง
เอามันนับคนอยู่สล็อตมันมีสี่สิบใจเย็นใจเย็นถอยมาถอยมา มันกลัวกูไงมันขอร้องกูเมื่อกี้นะมันบอกพี่ตีพี่ตีใจเย็นครับพี่ตีใจเย็นครับ มันมันแทบจะกราบกูอ่ะมันมันแทบจะกราบกูอ่ะเมื่อกี้นะ
ไม่ได้เหรอพี่
มันนับคนอยู่ไงเดี๋ยวมันเกินไง
มีดผมจะปาดคออยู่แล้วพี่นิดเดียวเอง
นิดเดียวเองนิดเดียว
ไม่เป็นเป็น
เฮ้ยแล้วอย่างนี้สล็อตสี่สิบอย่างนี้เราก็รับคนได้ดิ
รับได้พี่
รับ
ได้ดอกสามสิบ
อะดอกสามสิบนะพี่ดอกแค่สามสิบนะพี่
ก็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 ดีก็ดีมันจะได้ครบทุกลูกไง
ใช่มันจะได้ผ่าน
เวลาเพื่อนบักเพื่อนอะไรด้วย
นั่นโล่สำรองออกให้หมด
มาแล้วมาแล้ว
มาเฮ้ย
ชน RK ชน RK ชน RK ชน เอาเพื่อนด้วย RK
ไอจาตายเพื่อนเพื่อนเพื่อน ต้องเอาเพื่อนมาชุบ
กันตรงกล่องเลยนะโหลในวออะ ซอตื่นมากันผมก่อนนะซอทุกรอบ ไหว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 
มีดปิดตัวชุบหน่อยมีดปิดตัวชุบหน่อย
เอาเพื่อนมาชุบเอาเพื่อนมาชุบ
มันชุบไม่ได้วะ
เฮ้ยเขาเขาเขาก้มโคตรเยอะเลย
เฮ้ยมันไม่มีมีดปิดตัวชุบเลยมีดปิดตัวชุบหน่อยมีดปิดตัวชุบหน่อยมีดปิดตัวชุบหน่อย มีดมึงปิดตัวชุบหน่อยเฮ้ยมึงอย่าใหญ่นี่กันหมด
มีไม้อะปิดตัวชุบได้เปล่าวะ
เปลี่ยนพี่เลยเปลี่ยนพี่เลย มึงเปลี่ยนพี่หมดเลยเฮ้ยไอ้เหี้ยมึงเอ๋อปะเนี่ย
ชุบเอ RK มึงชุบเพื่อนเอามีดปิดตัวชุบหน่อย RK มึงดึงเพื่อนหน่อย
ขับไปขับไปขัดก่อนขัดก่อน
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลเล่นตรงนี้เฮ้ยมาเล่นตรงนี้มาเล่นตรงนี้มึงไหว เฮ้ยมากันหน่อยกันหน่อยเฮ้ยกันหน่อย
ได้พี่ได้ได้ได้
มึงกันนี้มึงกันนี้ กันกันกันชุบเพื่อนกัน
อีโมดิอีโม
ชุบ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 เล่นเล่นเฮ้ยกันหน่อยกันหน่อยกันหน่อยมากันหน่อย
เฮ้ยลีลีต้องลีต้องลี ลี
ลีโดนพวกตีกันเอง
สวยเล่นน้อง
ไปช่วยชุบให้กูหน่อยส่งชุบกูหมดชุบให้หน่อย
ตรงกล่องเห็นเพื่อนเปล่าเอ้ย
มันไม่ไหวกันแล้ว RK มึงชูมือขึ้นมาเยี่ยเราไฟแข็งกว่าไอ้สัตว์มาเลยเยี่ย RK มึงไฟแข็งเว้ยจิตวิญญาณ MKK เริ่มสิงสู่มึงแล้ว จิตวิญญาณ MKK สิงสู่มึงแล้วเว้ยตอนเนี้ย ฮัลโหลชุบเพื่อนชุบเพื่อน RK มึงชุบเพื่อน RK มึงชุบเพื่อน RK อย่างเงียบ
เปลี่ยนมีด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  ตายตาย
สวย
RK กลายเป็นซอมบี้โพดาเซน RK เป็น
กูเก็บไม่ได้เก็บให้หน่อยคนนึงใครก็ได้
มีใครอยู่เลเวลบ้าง
บอกแล้วมึง
อันนี้จบแล้วใช่ไหมคะ จบแล้วใช่ไหม
พี่ตีเท่จังเลยครับเนี่ย โหลพี่เกนจิเป็นนวดไหล่ให้พี่ตีหน่อยเร็ว
รอพี่รอรอแล้วรอแล้วพี่